สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ มีปืนดีๆมานำเสนอนะครับ อีกกระบอกหนึ่ง เป็นปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ จากค่าย ก๊อกนะครับ ขออนุญาตทำการรีวิวปืนนะครับ โอเค ปืนใหม่นะครับ วันนี้นะฮะเรามีปืนมานำเสนออีกหนึ่งกระบอกนะครับ ก็คือปืน Glock ยี่สิบหก Gen ห้า นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นขนาด เก้า มิลลิเมตรนะฮะ ด้านข้างก็จะเขียนว่า เก้าคูณสิบเก้า นะครับ เป็นขนาดของกระสุนนะครับ ขนาด เก้า มิลลิเมตรนะฮะ มีขนาดสวยงาม นะครับ ขออนุญาตปลด แม็กออกก่อนนะครับ อืม เป็น body เป็นโพลิเมอร์นะครับ สไลด์เป็นเหล็กรมดำนะครับ ขออนุญาตขึ้นทางสไลด์ให้ชม นะฮะ body โครงโพลิเมอร์นะครับ ส่วนลำกล้องเป็นเหล็กรมดำนะครับ สภาพสวยงามนะฮะ ปืนใหม่นะครับ มีทะเบียนถูกต้อง นะฮะ Glock ยี่สิบหก Gen ห้า ยู เอส เอ นะครับ ผมจะมือใหญ่นิดนึงนะ เวลาจับถือปืนมันก็เลยจะดูหลวมๆหน่อย <laughs> ดูหลุดมือนิดนึง แต่ก็เป็นปืนพกซ่อนดีนะฮะ มาดูศูนย์นะครับ เอ่อ เป็นศูนย์
ตัวยู
ตัว U นะฮะ Night Sight
ไม่ไม่เป็นศูนย์ธรรมดา
อ่า ตัว U ศูนย์ธรรมดานะครับ เป็นศูนย์ธรรมดา ศูนย์เล็งธรรมดานะครับ แต่ก็ช่วยในการช่วยเล็งได้เป็นอย่างดีนะครับ
เส้นเส้นเขาใหญ่
อืม เส้นมาร์คเขาใหญ่นะฮะ ชัดเจนนะครับ เวลาเล็ง ศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยก็ชัดเจน กลุ่มกระสุนน่าจะดีนะครับ อ่า ขนาดก็พอดีมือนะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ได้หนักมากนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก แปดร้อย เก้าร้อย กรัมนะครับ ไม่น่า ไม่น่าถึงกิโลนะฮะ น้ำหนักไกลก็ ไกก็คมดีนะฮะ มาตรฐานก๊อกอยู่แล้วหายห่วงนะครับ สามารถจับ กิฟได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ทั้งสไลด์ได้นะครับ เพื่อเช็คกระสุนนะครับ ตัวแมกกาซีนนะฮะที่แถมมานะครับ อันนี้ลำกล้อง สามนิ้วนะครับ ลำกล้องสามนิ้วนะฮะ ก็พอดีพอดีนะฮะในการพกพกพานะครับ ไปทดสอบยิงปืนเฝ้าบ้านนะครับ สามนิ้วก็ ไม่ถือว่าใหญ่ไม่ถือว่าเล็กนะครับ กลางๆนะฮะ ตัวแมกกาซีนนะฮะที่แถมมากับตัวปืนนะครับ จะเป็นแม็กขนาดสิบนัดนะครับ มีขนาดสิบนัด บรรจุกระสุนได้สิบนัดนะครับ ตัวนี้นะฮะทางร้านเราแถมมีมีแม็กมากับตัวปืนหนึ่งนะครับ แล้วก็แถมอีกหนึ่งแม็กนะฮะ ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ บรรจุกระสุนได้สิบนัดนะฮะ ในแรงเพลิงอีกหนึ่งก็คือ สิบบวกหนึ่งนะครับ คือสิบเอ็ดนัดนะครับ ในกระเป๋านะฮะ ก็จะมี มาตรฐานแส้นะครับ ในการล้างลำกล้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวช่วยโหลดกระสุนนะครับ ของก๊อกนะฮะ แล้วก็จะมีด้ามนะครับ ด้ามประกับ
เสริมได้
ตัวส้นส้นด้ามนะครับ ประกับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมือเล็กมือใหญ่นะครับ จับไม่ถนัด นะฮะ อ่า เหมือน เหมือนของผมเนี่ย ผมมือใหญ่นะครับ ก็จะเสริมนิดนึง ง่ายมากเลยครับ แค่ใส่ ด้านนี้นะฮะ ใส่ด้านท้ายเนี่ยฮะ เห็นไหม ทีนะ เขา เขาแถมให้สี่อันนะครับ เราก็ใช้อันใหญ่สุดเพราะผมมือใหญ่ ผมก็ใส่ กดเข้าไปแค่นี้เอง กันไม่ให้มันหนีบมือนะฮะ เวลาเราขึ้นลำกล้องเนี่ยนะฮะ กดให้พอดีใช่ไหม โห สะดวกมากนะครับ ใช้งานสะดวกเลยครับนะครับ ขึ้นลำได้สะดวกเลย นะ ไม่กินเพราะว่ามันมีตัว ด้ามนะ โพลิเมอร์ตัวนี้ มาช่วยกัน ไม่ให้มันกิน มือเรานะครับ อืม
สวมเข้าไปแล้วก็สลักตัวนั้นใส่เลย
ครับ
อ่า
อืม
สลักตัวเหล็กอ่า
อ่า ผมขออนุญาตปลด สวยงามนะครับ ขนาดพอดีมือพกซ่อนดีนะฮะ ใช้งานสะดวกก๊อกนี่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นปืนที่ได้รับความนิยมนะฮะ ในบ้านเรามาเป็นสิบปีแล้วแหละนะครับ คุณภาพนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวแกะก็ง่ายฮะ เอาเล็บจิกเข้าด้านนี้ นะครับ แงะ หลุดละ แค่นี้เองนะครับ
เวลาล็อกเขาก็จะมีสลักตัวนั้นล็อกให้
อืม
อืม
มีสลักล็อก
อ่า
ล็อกด้ามใช่ไหมฮะไม่ไม่ให้มันหลุด
ใช่ ใช่ใช่
ปุ่มตรงนี้
มีสลักล็อก
แต่จริงๆผมว่า คือถ้าเราใส่อย่างเงี้ยมันมันมันก็สะดวก
อืม
<laughs> สะดวกก็คือแกะง่ายนะฮะแกะง่ายใส่ง่ายมันมันก็ไม่หลุดนะฮะแน่นแน่นมากนะฮะ
แกะง่ายถอดง่าย
จับแน่นเลยครับ สะดวกมีให้ถึงสี่แบบนะฮะสี่อันสี่ขนาดนะครับสำหรับคนมือเล็กมือใหญ่นะฮะ อันนี้ก็ตามตามถนัดแล้วแต่มือท่านนะฮะแต่ละคนผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ แถมมาให้สี่อันนะครับ ในกระเป๋าเราก็จะมีคู่มือนะครับการใช้งานของ Glock มาตรฐานของ Glock จากโรงงานนะครับก็จะมีคู่มือให้ นะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ใครสนใจ ก็สามารถ ติดต่อนะครับ มาที่ร้านปืนแสงทองได้เลยนะครับ ราคาตอนนี้ หกสิบแปด เค นะครับ หรือ หกสิบแปด ใบเทานะฮะ อันนี้ลด จาก แปดสิบห้า เค เลยนะฮะ ลดลดมากทีเดียวลดเยอะเลยนะฮะ โปรโมชั่นถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจมองหาปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ เป็นปืนที่ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ ตามท้องตลาดใช้เยอะ ของแต่งเยอะนะครับอุปกรณ์แต่งเยอะนะฮะ ท่านสามารถที่จะซื้อ เอ่ออุปกรณ์ต่อเป็นด้ามปืนยาวได้อะไรต่างๆนะครับ สบายเลยนะฮะสำหรับตัวก๊อกเนี่ยหายห่วงนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะโปรโมชั่นถึงวันที่ เจ็ด เดือน แปด นี้เท่านั้นนะครับ เจ็ด สิงหาคมนะฮะใครที่มีใบปสามพร้อมก็ติดต่อ ร้านปืนแสงทองได้เลยนะครับ โอเค เอาลูกดัมมี่ยืมหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะลองไอ้นี้ให้ดูนะครับ เป็นระบบ เดี๋ยวลองเทสนะฮะ ใส่ลูกดัมมี่ โอเค ลูกกระสุนก็จะเด้งออกมานะครับ ลองเทสระบบการทำงานปกตินะครับปืนสวยงาม นะฮะ ฟังเสียงอีกครั้งนะครับ เสียงคมมากนะครับ ปืนดีฮะ คุณภาพดีไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจปืนขนาด เก้ามิลลิเมตร มองหาปืนมาตรฐานดีคุณภาพดี ราคาประหยัดนะฮะ ตอนนี้เรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษแห่งปีเลยนะครับ รีบติดต่อด่วนครับผม ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณร้านปืนแสงทองด้วยนะครับ ที่ ให้ความอนุเคราะห์รีวิวปืนในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ